ค่ะ
ช่วงหน้าร้อนนี้เองมีทั้งลมมีทั้งฝนมีทั้งไฟไหม้
ถูกต้อง
แต่ไม่เคยอยู่ห่างไกลสายพระเนตรพระกรรณเช่นเดียวกัน
ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ทางด้านของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะนำสิ่งของพระราชทานให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรผู้ที่ประสบวาตภัยค่ะ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยต่อประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ของอำเภอขานุวรลักษบุรีจำนวน 107 ครัวเรือนด้วยกันโดยในวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 ที่หอประชุม 80 พรรษาที่ว่าการอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนที่ประสบวาตภัยเมื่อวันที่ 17 และ 18 เมษายนที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอขานุวรลักษบุรีจำนวน 10 ตำบล 34 หมู่บ้าน 107 ครัวเรือนด้วยกันโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี
นายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าจากเหตุวาตภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาและห่วงใยราษฎรที่รับความเดือดร้อนจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทาน มามอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้นะครับอันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า ปัญหาใด อยู่ในสายพระเนตรพระกรรณ ไม่เกินที่พระองค์ท่านจะ ยื่นพระหัตถ์มาช่วยเหลือสม่ำเสมอ คุณอเนกอนันต์ของสถาบันที่เกิดขึ้นตลอดมา หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเดือดร้อนถึงขนาดที่ว่าบ้านโดนไฟไหม้ยังไม่เคยได้รับความเดือดร้อนถึงขนาดที่บ้านหายไปทั้งหลัง
ค่ะ
นอกจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าจะเป็นญาติพี่น้องบรรดาญาติที่อยู่ในหมู่บ้านมาช่วยเหลือแล้ว
ค่ะ
ท้ายที่สุดผมอ่านข่าวมาได้10 กว่าปีท้ายที่สุดจริงๆมูลนิธิราชประชานุเคราะห์พระบรมราชูปถัมภ์ จะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ